จ้า สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนจ้ะ หลังจากที่กุ้งออกกะมาจ้ะ ออกกะมาเนาะจ้ะ เลิกมา 8 โมงจ้า หน้าที่กุ้งก็ต้องมานั่งแพ็คของให้ลูกค้าก่อนเนาะจ้ะเนาะ นั่งแพ็คของให้ลูกค้าก่อนจ้ะ พร้อมสิส่งให้ลูกค้าก่อนจ้ะ จั่งค่อยสิได้นอนจ้ะพี่น้องจ้ะ คันลูกค้าสนใจอยากสั่งไปลอง ไปลองได้จ้ะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นว่านชักมดลูกอะค่ะ ว่านเสน่หานะคะ ตัวนี้มันจะขายอยู่ กุ้งจะขายอยู่ซองละ 35 บาทพี่น้อง ในหนึ่งซองนี่มันมีอยู่ 10 เม็ดจ้ะ 10 เม็ด กินก่อนนอนจ้ะ ก่อนนอน 2 เม็ด 2 เม็ดก่อนนอนจ้ะ ตัวนี้มันสิซ่อยเฮาในเรื่องตกขาวจ้ะ ตกขาว ประจำเดือนมาไม่ปกติ เหมือนเกี่ยวกับมดลูกเฮาค่ะ คือคล้ายๆ ว่ามันล้างมดลูกเฮาอะจ้ะพี่น้อง ลองเอาไปสั่งไปกินเบิ่งก็ได้จ้ะ ตอนนี้กุ้งขายสามซอง 100 สามซอง 100 จ้ะ จ้ะ คือตอนนี้จัดโปรอยู่จ้ะพี่น้อง ให้ไปเลยเก้าซอง 300 แถมหนึ่งนะคะ จัดโปรให้ไปเลยค่ะ สนใจคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้นะคะ จ้ะ นี่แหละจ้ะ มาแพ็คของให้ตัวแทนก่อนจ้ะ เบอร์กะ กุ้งกะแพ็คของให้ตัวแทน ผู้ใดอยากสนใจเป็นตัวแทนกะทักมาสอบถามได้จ้ะ ผู้ใดอยากได้หารายได้พิเศษจ้ะ เพราะว่าซุมื้อนี้รายได้ทางเดียวบ่ได้จ้ะ ต้องหารายได้เสริมเด้อจ้ะเด้อ กำไรกะบ่แม่น 5 บาท 10 บาทก็เป็นกำไรจ้ะพี่น้องจ้ะ ตัวนี้ผู้ใดอยากไอ้นี่กะสอบถามได้จ้า สอบถามก่อนเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ กุ้งจะนั่งแพ็คของเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กุ้งแหน่เด้อจ้ะ ในหน้าเฟซกะได้ หน้าเฟซกุ้งชื่อกุ้งนาง แล้วก็ในช่องยูทูบคือโบ้กุ้งออนทัวร์นะคะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย